โอ้โห คุณผู้ชมต้องบอกว่า The One Enterprise ของเราเนี่ยมีหลากหลาย Product ออกมาเรื่อยๆเมื่อกี้เพลงศิลปินคนใหม่ไปแล้ว
ใช่ครับ เออ
นี่บ้างละครของเราภูผาผีคุ้มคนนี้ก็เป็นศิลปิน
เฮ้ยศิลปินเหมือนกันคุณเขาเป็นศิลปินเพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณิน
เฮ้ยจับจับจับ เดินเดิน เพชรบรนุษย์เพชรบรนิษฐ์ฮะเพชรมาละฮะ
เพชรโบราณินเออเฮ้ย เฮ้ยโอ้
อ่ะงงงงงงคุณผู้ชมฮะ
ยโจเอาเพชรโบราณินอย่างเดียวก็พอแล้วเออ
อ๋อเหรอฮะคนนี้เนี่ยคือโด่งดังในฐานะศิลปินเป็นนักแสดงแล้วก็มีเพลงส่วนตัวด้วย
ครับ มีเพลงเปิดตัวของตัวเองเพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณินนี่
โอ้โห โอ้มี เอ็ม วีให้ดูด้วยทีมงานของเรา
เอ้ยโอ้โหเขาโด่งดังมาก
ไวเหลือเกินแต่ตอนนี้หลายคนติดมาก เพราะว่าเอาใจช่วยเพชร
ติด
ตอนนี้โดนยาพิษโอ้โห
เอ อ
ในภูผาผีคุ้มคุณผู้ชมครับ ละครผจญภัยสุดแฟนตาซี ที่ย้ำนะว่าดูได้ทุกเพศทุกวัย หลายคนชอบมากๆ แม้กระทั่งน้องณดา
ฮะ
ลูกสาวคนสวยของคุณแม่กบสุวนันท์บอกปลื้มมาก ปลื้มพี่เพชรโบราณินมากๆ พอได้ดูภูผาผีคุ้มน้องบอกว่าโอ้โหชื่นชมอ่ะลองฟังความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าไปฮะ
อยากทราบว่าน้องณดา ชอบดาราไทยคนไหนเป็นพิเศษคะออมหนูชอบ เพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณินนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนูกำลังติดละครชื่อว่าภูผาผีคุ้มอยู่
ก็ก็เซอร์ไพรส์ครับแล้วก็ก็ดีใจ คือเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นเด็กชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้ใหญ่ก็ดูแล้วก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ยตามตามเนื้อหาของละครภูผาผีคุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับที่ที่น้องณดาติดตามผลงานแล้วก็แล้วก็มาบอกว่าว่าว่าเขาชื่นชอบเราเป็นการส่วนตัว แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะเจอน้องแล้วก็หรือไม่ก็ในอนาคตเราอาจจะได้ร่วมงานกันก็ได้ก็ก็ถ้ามีโอกาสก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
เพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณินเพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณินจะมีดาราสักกี่คนคุณที่มีเพลงส่วนตัวขนาดเนี้ย
แฮ่ คนเดียวนี่แหละ
เออ
คนเดียวเลย
เออ
มีท่อนแรปเสร็จสับเลย
คิดดูน้องเขายังร้องได้เลยอ่ะ
น้องณดาร้องได้นี่คือแปลว่าแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
แฟนมันแท้ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเพราะนั้นฮะไม่ใช่แค่น้องณดานะครับยังมีอีกหลากหลายคนนะครับพี่ป้าน้าอา
ครับ เออ
เพราะละครเรื่องนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับไปติดตามลุ้นกันต่อเอาใจช่วยคุณเพชรโบราณิน
ครับ
นะฮะในบทบาทของไอ้ผา
ไอ้ผา
นะครับในภูผาผีคุ้มทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีครับหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ อ่าวันนี้วันจันทร์ก็ดูได้นะทุ่มตรงห้ามพลาดนะคุณผู้ชมฮะ
ดูได้